ผู้หญิงคนนี้ทำไมเข้ามาสมัครงานที่นี่ล่ะ แถมยังระบุด้วยนะว่าไม่ขอรับเงินเดือนแม้แต่บาทเดียว
ทำไมอยู่ๆป้าได้มาเป็นผู้จัดการ และพวกหนูที่ทำงานมาหลายปี ไม่เห็นมีเลื่อนตำแหน่ง แบบนี้ไม่ยุติธรรมนะคะ เดือนเนี้ยยอดขายบริษัทเราอะดีมากเลยนะแก แกว่าโบนัสเดือนนี้จะเพิ่มขึ้นไหม
ก็ใช่สิผลิตภัณฑ์ของเราน่ะมันใช้ดีจริงๆใครใช้น่ะก็เห็นผล
เออ ว่าแต่ วันนี้เห็นว่ามีคนนัดไว้ว่าจะมาสมัครงานไม่ใช่เหรอ ไหนล่ะ
เดี๋ยวก็คงมามั้งอ๋อนั่นไงมาพอดีเลยสวัสดีค่ะป้า
สวัสดีจ้ะหนู
ป้ามาทำอะไรล่ะคะ
ป้าว่าจะมาสมัครงานนะลูก ที่นัดไว้เมื่อวานนะจ๊ะ
อ๋อนึกว่าใครที่แท้ก็คุณลำดวนนี่เองที่นัดไว้
ใช่แล้วจ้ะ
นี่ป้าไม่ได้ดูสภาพตัวเองเลยเหรอ ที่เนี่ยเขารับแต่คนหนุ่มคนสาวทำงาน อย่างป้าเขาไม่รับหรอก
ขอให้ป้าได้สมัครงานที่นี่เถอะนะลูก ป้าไม่เอาเงินเดือนก็ได้
โอ๊ยตลกอะ่ะ มีที่ไหนทำงานไม่เอาเงินเดือน ป้าอย่ามาตอแหลหน่อยเลย อย่าคิดนะว่าฉันดูไม่ออก
ป้าพูดจริงๆนะ ป้าไม่เอาเงินเดือนก็ได้ ป้าขอแค่ได้ทำงานแล้วก็แลกกับยาเดือนละสามกระปุกก็พอ
ป้ายาสามกระปุกมันแค่พันเดียวเองนะคะป้าจะเอายาไปทำอะไรอ่ะ
เห็นใครๆเขาก็บอกว่ายาที่บริษัทหนูน่ะมันดี กินไม่นานอาการปวดหลังปวดเอวก็จะหาย ป้าก็เลยอยากลองกินดู ป้าจะได้หายจากอาการเจ็บปวดนี้สักทีเนี่ยมันปวดมันทรมานมากเลยมันเป็นมานานแล้วเอ่อแต่ว่าป้าไม่มีเงินซื้ออ่ะ ป้าขอทำงานตอบแทนได้ไหม
ไม่มีเงินซื้อ ก็ไม่ต้องกิน เจ้านายพวกฉันเนี่ย ไม่รับป้าเขาทำงานหรอก ทั้งแก่แถมยังเจ็บออดออดแอดแอดใครเขาจะไปรับจะทำอะไรได้ อย่ามาหลอกกินฟรีซะให้ยากเลย
ใจเย็นๆสิแกเอาอย่างนี้แล้วกันป้าเดี๋ยวหนูน่ะจะให้ป้าน่ะกรอกใบสมัครไว้ก่อน
นี่แก จะไปรับปากไว้ทำไม เสียเวลา
เออนะป้าแต่หนูไม่รับปากป้านะว่าเจ้านายอ่ะจะรับป้าทำงานหรือเปล่า
ไม่เป็นไรจ้ะหนู ขอแค่ให้เจ้านายของหนูน่ะ ได้เห็นใบสมัครของป้า ป้าก็ดีใจแล้ว
งั้นป้ารอหนูอยู่ที่นี่นะหนูไปเอาใบสมัครมาให้ ป้า ป้าปวดมากไหมคะ
ก็ปวดมากลูกเนี่ยมันทรมานมากเลย
งั้น ป้าเอานี้ไปกินนะคะ กระปุกเนี้ยหนูซื้อให้
เออมันจะดีเหรอลูก
ไม่เป็นไรป้า รับไว้เถอะค่ะ
งั้น เดี๋ยวป้ามีตังค์อ่ะป้าคืนให้นะ
ไม่เป็นไรค่ะป้า ขอแค่ป้าน่ะทานให้สม่ำเสมอก็พอ เช้าสองแคปซูล เที่ยงสองแคปซูล แล้วก็เย็นอ่ะสองแคปซูล หลังอาหารนะคะป้า ทานกระปุกแรกอ่ะก็เริ่มเห็นผลแล้ว ถ้าป้าทานไปเรื่อยๆอ่ะรับรองว่าอาการปวดหายแน่นอน
อืม นี่เหรอ ยามังกรดำที่เขาว่าดีนักดีหนาน่ะ
ใช่แล้วป้า ขายดีมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นยาที่ปลอดภัย แล้วก็เป็นยาสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย คนที่มีโรคประจำตัวน่ะก็ทานได้ แถมตอนนี้ยอดขายถล่มทลายเลยค่ะ และที่สำคัญนะป้า ขาดตลาดด้วยตอนนี้ อันนี้หนูใช้สิทธิพนักงานที่นี่นะ ที่ซื้อมาให้ป้าเนี่ย รีบเอาไปทานนะคะ จะได้หายเร็ว
ขอบใจมากๆนะลูก
ๆค่ะ กรอกให้เสร็จค่ะ น่าสงสารป้าแกเนาะ ลูกหลานคงไม่มีจนต้องมาลำบากตอนแก่แบบนี้
จะน่าสงสารตรงไหนอะไม่เห็นน่าสงสารเลย หน้าด้านต่างหาก เนี่ยรู้ว่าตัวเองไม่เหมาะกับงานแบบเนี้ยยังจะดันทุรันมาทำอีก เสียเวลาคนอื่นเขา ไม่เข้าท่า
คุณจ๋าครับ เข้ามานี่หน่อยครับ
ค่ะบอส
ผู้หญิงคนนี้ ทำไมเข้ามาสมัครงานที่นี่ล่ะ แถมยังระบุด้วยนะว่าไม่ขอรับเงินเดือนแม้แต่บาทเดียว
ใช่ค่ะบอส พอดีว่าแกจะมาขอทำงานแลกกับผลิตภัณฑ์นะคะบอส พอดีว่าแกน่ะปวดหลังมาก แต่ว่าไม่มีเงินที่จะซื้อทานนะคะก็เลยว่าจะมาทำงานแลกกับผลิตภัณฑ์นะคะบอส
อ้าวเหรอ งั้นเอาเป็นว่าผมตกลงรับคุณป้าท่านนี้เข้ามาทำงานนะครับ
จริงๆเหรอคะบอส ไม่ทราบว่าบอสจะให้แกทำงานตำแหน่งอะไรล่ะคะ
ให้แกทำงานในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขายก็แล้วกัน
ผู้จัดการฝ่ายขายเหรอคะบอส
ใช่ครับ พรุ่งนี้ ให้แกเข้ามาพบผมได้เลย
ค่ะบอส มาแล้วค่ะบอส
อ้าวมาแล้วเหรอครับป้า
สวัสดีจ้า อ้าว
ใช่ครับป้าผมเอง จ๋าบุตร ต่อจากนี้นะคุณป้าลำดวนท่านเนี้ยจะมาเป็นหัวหน้าของพวกคุณทุกคน และทั้งบริษัทเราด้วยขอให้คุณทุกคนนะครับให้ความเคารพคุณป้าลำดวนท่านนี้ เหมือนเช่นที่ทำกับผมนะครับ
ค่ะบอส
เดี๋ยวนะคะ ทำไมอยู่ๆป้าได้มาเป็นผู้จัดการ และพวกหนูที่ทำงานมาหลายปีไม่เห็นมีเลื่อนตำแหน่ง แบบนี้ไม่ยุติธรรมนะคะ
แบบนี้แหละครับยุติธรรมแล้ว และยุติธรรมที่สุดด้วยเพราะว่าองค์กรของเราจะก้าวไปข้างหน้าได้นะถ้าหากว่าพนักงานของเราเนี่ยรู้จักเสียสละแล้วก็มีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์คุณรู้อะไรไหม บริษัทของเราขายสินค้าขายผลิตภัณฑ์ก็จริงแต่ถ้าหากว่า เรามีโอกาสที่จะทำให้ทุกคนได้มีโอกาสหายจากอาการเจ็บป่วยของเขาได้ และโดยเฉพาะคนที่เขาไม่มีเงินที่จะมาซื้อผลิตภัณฑ์ของเราไปทานเนี่ย มันก็ดีไม่ใช่เหรอครับ
แต่เราก็ช่วยอย่างอื่นได้นี่คะทำไมถึงต้องให้เป็นผู้จัดการ มันไม่แฟร์นะคะ
นี่แหละครับแฟร์ที่สุดแล้ว พวกคุณสองคนนี่รู้อะไรไหมเนี่ย คุณป้าลำดวนท่านเนี่ย เขาเคยช่วยผมมาก่อน
เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ ออกมานี่ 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 ไอ้โจรนะ
ในทางกลับกัน คุณเองไม่เคยช่วยเหลืออะไรผมเลย ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็เพื่อเงิน เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองล้วนๆและที่สำคัญนะอย่าคิดนะว่าผมไม่รู้คุณเอาเรื่องของผมแล้วก็เรื่องในบริษัทเนี่ยไปนินทาลับหลัง คนแบบนี้แหละครับ ที่สมควรจะได้รับการสนับสนุน
บอสคะ
ป้าครับ ต่อจากนี้นะ ป้าสามารถไล่ใครออกก็ได้นะครับในบริษัทนี้ผมอนุญาต และที่สำคัญ ป้าสามารถทานผลิตภัณฑ์ของเราในบริษัทนี้ได้ฟรีตลอดชีวิตครับ ป้าน่ะ ไม่รู้จำได้หรือเปล่า เคยช่วยผมไว้ วันนั้นผมยังไม่ได้มีโอกาสตอบแทนป้าเลย วันนี้ผมก็เลยขออนุญาตตอบแทนป้านะครับ
ขอบใจมากนะลูก ขอให้เจริญเจริญนะ